สุดยอด มวยไทยใน เวทีโลก บาย คนทำอ้อย ร้อยเรื่อง เชิญติดตามชมมวยมันๆได้ เลยนะครับผม สวัสดีครับก็มาชมคู่ที่สามของวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นนะฮะศึกกุนขแมนะอีกคู่หนึ่งครับนี่โฉมหน้าที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นนักชกจาก ประเทศกัมพูชาครับเด็กของพี่วุ้นเส้นเขานั่นแหละครับ วันนี้ก็เป็นตัวท็อปอีก นะฮะตัวหนึ่งของ กัมพูชานะครับ นักชกจากกัมพูชานี่ครับโอ้โหต้องขึ้นเวทีที่ต้องมีธงชาตินะครับโอ้โห ซึ่งมันก็จะเป็นสัญลักษณ์นะฮะของกัมพูชานะครับทุกวันนี้ ธงชาติมีความสำคัญมากนะครับเกะกะหน่อยก็ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นสไตล์นะของ นักชกจากกัมพูชาครับ นี่มาจากนะครับเมืองปรีเวนะ ชื่อของเขาก็คือ ทนซีโฮชื่อ ก็สะกดมาอย่างนั้นแล้วครับเพื่อนนะทนซีโฮ สถิติการชกก็หกสิบเจ็ดครั้งนะครับแพ้สิบครั้งเสมอสองครั้งนะครับแล้วก็ชนะน็อกนะฮะ สิบห้าครั้งนะครับนี่สำหรับนักชกจากกัมพูชาครับ กำลังไหว้ครูอยู่ในขณะนี้นะครับมุมแดงนะครับนักชกจากกัมพูชา นะครับแผ่นกล้องมาที่ นักชกจากประเทศไทยครับวันนี้ก็รูปร่างน่าจะได้นะฮะสูงยาวกว่านักชกจากกัมพูชานะครับ นี่เป็นนักชกที่มาจากนะดินแดนภาคอีสานนะครับ เขาเกิดที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ชื่อของเขาก็คือแสนศักดิ์เงินนะฮะศิษย์หอมไกล นี่ครับนี่กำลังไหว้ครูด้วยท่วงท่าอันโหนี่ นะฮะหยดย้อยแล้วกันนะพริ้วเหลือเกินนะครับนี่โอ้โห วันนี้นี่เนื้อตัวนะสรีระนี่โอ้โหดูกล้ามเป็นมัดๆนะบ่งบอกถึงว่าการฟิตซ้อมที่สมบูรณ์ แสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไกลนะครับนี่ก็เกิดที่สูงเนินโคราชนะครับ หรือชื่อเดิมก็สายมงคลฮะฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับก็ นี่เห็นครับอันตรายนะนักชกคนนี้นะก็นะครับชกแปดสิบครั้งนะครับชนะห้าครั้งนะครับ แพ้ยี่สิบเสมอสี่ครั้งแล้วก็ชนะน็อกทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับ นี่เป็นนะฮะ น้ำหนักตัวก็พิกัด หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับสำหรับการชกครั้งนี้นะครับ นะครับซึ่งแสนศักดิ์เงินนี่ก็ ล่าสุดนี่ก็ต่อยกับเนี่ยเซคิมซานโอ้โหนี่อย่างมันเลยนะครับก่อนน็อกเซคิมซานไปยกที่สองนะครับ นะฮะซึ่งทางโปรโมเตอร์ฝั่ง นะครับกัมพูชาก็ เห็นว่านักมวยกำลังฟอร์มสดครับนัดนี้ก็จะนะฮะสั่งมาให้ นะครับทนสีโหนี่เชือดนะครับแต่ว่า ทนสีโหจะเก็บได้หรือเปล่าครับวันนี้ก็ต้องมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะฮะ การชกครั้งนี้นะครับเราจัดขึ้นที่ประเทศ คอมโบเดียนะกัมพูชาหรือเขมรนะครับก็ นะครับเรียกได้หลายชื่อครับทักทายด้วยการถีบเป้านะสำหรับแสนศักดิ์เงินนะ แสนศักดิ์เงินครับเป็นเด็กมาจากโคราชบ้านเองนะนี่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาโอ้โห ไม่ธรรมดาเสียแล้วนะครับนี่ทน โอ้โหนี่ทนสีโหนี่ประเดิมด้วยเจาะยางเน้นๆนะโอ้โหมีสะดุ้งนะโอ้โหนี่แสงศักดิ์เงินสะดุ้งนะครับอือ นะครับนี่เท้าซ้ายออกหน้าก็น่าจะถนัดเตะขวาแล้วครับนี่สำหรับทนสีโห นักชกจาก กัมพูชา โอ้โหนี่มาด้วยทรงโอ้โหนี่ทรงผมนะครับทูบ็อกนะวันนี้อือ เปิดข้างนะมีรากไซด้วยโอ้โห ถือว่าเป็นทรงที่วัยรุ่นกำลังฮิตนะครับ ก็ทักทายกันนะครับยกที่หนึ่ง ยังถือว่าออกอาวุธกันไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่ครับเพราะว่า จะต้องบริหารจัดการนะครับพละกำลังให้ดีนะเพราะการชกนี่ ห้ายกเต็มๆนะครับกติกาก็คล้ายๆกับมวยไทยนั่นแหละครับ รายการนี้คุณโอ้โหนี่ถีบเป้านะฮะครั้งที่สองแล้วนะครับเปาะ นะครับยกมือนะฮะก็ขอโทษขอโพยนะครับโอ้โหนี่เดินเข้ามาเสียบเดื้อๆเลยนะโอ้โหทน รายการคุณขเมนี่ก็มีการจัดเป็นมวยกรงก็มีนะครับมีสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็มี แล้วแต่ว่าโปรโมเตอร์จะจัดให้มาเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าการชกก็ ชกสามนะครับพักสองนะครับ กติกาชกสามพักสองนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ใช้ได้เต็มรูปแบบนะครับก็ไม่มีการ กักไม่มีการอั้นนะครับ ส่วนมากรายการนี้ก็นะครับจะดึงนักชก ประมาณว่าเกรด B นะ B บวก แล้วก็ A ลบนะครับก็ให้มาเจอกับนักชกกัมพูชานะครับที่ ถือว่ากำลังฟอร์มสดแล้วก็กำลังจะเป็นวัยที่ร่วงโรยลงไปนะครับก็จะดึงมาให้ชกกันนะครับ ก็จะเอานักชกที่เก่งๆนะครับขึ้นมาชก เก่งๆของกัมพูชาครับแล้วก็จะเรียกนักชกไทยที่ นะฮะกำลังจะเป็น ซุปเปอร์สตาร์นะหรือว่ากำลังดังๆนะก็ จะให้นักชกกัมพูชาที่เก่งๆนะครับก็มาทดสอบฝีไม้ลายมือนะรายการนี้ก็ โอ้นี่เป็นรายการที่นักชกจากประเทศไทยครับ นะครับโกยเงินกันอย่างบ้าคลั่งทีเดียวรายการนี้ สังเกตดูนะครับสปอนเซอร์ก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลังอ้าวเนี่ยหมดยกที่หนึ่งครับอือ ยังไม่ทันได้ออกอาวุธกันอย่างจะแจ้งเท่าไหร่ครับยกที่หนึ่ง แสงศักดิ์เงินครับ สิทธิ์หอมไกล นี่นะครับชมหน้านักชกจากกัมพูชาครับนี่ทนสีโห เราก็จะดูนะฮะยกที่สองต่อไปครับว่า จะเป็นยังไงนี่มาแล้วครับยกที่สอง เด็ก นะครับโชว์ป้ายก็เดินมาบอกนะครับว่ายกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น กรรมการเรียกพี่เลี้ยงให้ลงให้ไว สังเกตดูเวลามวยชกนะครับพี่เลี้ยงนี่เสียงระฆังดังก็ไม่อยากจะลงนะครับโอ้ยังจะมายืดแขนยืดขานะครับอือ มันจะเป็นโหฝั่งกัมพูชานี่ฝั่งบ้านเรานะครับนี่ ระฆังตีดังเป้งนี่ยังโอ้ยตบตูดตบก้นนักมวยนะ ยังตบไม้ตบมือกันนักมวยนะครับก็ ถือว่าเป็น เรื่องปกตินะของพี่เลี้ยงทุกวันแล้วนะครับ เอายกที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับทนสีโหก็เดินเดินหน้าเข้าหาแสงศักดิ์เงินนะครับ อาศัยว่าเจ้าถิ่นครับนี่โอ้โหเดินเสียบเข่าขวาครับลงนี่นี่ถีบขวาอีก แสงศักดิ์เงินก็โหนี่พอตั้งรับท่าจะไม่ดีใช่แล้วครับ ต้องเดินออกอาวุธบ้างครับนี่เตะซ้ายไปทีนึงครับโอ้โห มีการเหวี่ยงครับลงนี้นี่ถือว่าได้หลักได้เหลี่ยมนะฮะ รูปร่างสูงยาวกว่านะครับโอ้กรรมการนี่เช็คกระจับนะฮะอืม แสงศักดิ์เงินนี่ ถนัดซ้ายนะ มีอาวุธเตะซ้ายแล้วก็เข่าซ้ายที่ จะกัดจะกันรุนแรงมากครับแล้วก็มีหมัดซ้ายด้วยนะครับนี่แสงศักดิ์เงิน ไฟที่แล้วก็ชกกับเซคิมซานโอ้โหนี่เล่นเซคิมซานซะโอ้โหนี่ไปไม่ลามมาไม่ไหวยกที่สองนะครับ หลับ ปุ๋ยทีเดียวนะครับอือโอ้โหนี่ แต่คนนี้ไม่ใช่เสกนะครับคนนี้ คนนี้เป็นทนนะฮะสีโหนะ ไม่ใช่เสกนะครับ ยกที่สองครับก็ ยังปกตินะ อาวุธก็ยังออกกันไม่ จะแจ้งเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่ เส้นทางหรือว่าหนทางยังอีกยาวไกลครับนี่ นะครับกติกาการชกก็ห้ายกครับชกสามพักสอง นะยกที่สองก็อาวุธนี่เริ่มหนักแล้วครับโอ้โหนี่มีเย็บซ้ายนะครับ มีเย็บซ้ายถีบขวาครับทน ทนนี่ถีบซ้ายนะครับนี่จุกจิกจุกจิกนะครับมีถีบซ้ายมีเย็บซ้ายนะครับทนโอ้โหนี่ต่อยทีหนึ่งครับ เตะต่อยทิ้งทั้งทิ้งทั้งบ่าทิ้งทั้งลายเลยครับนี่ทน โอ้ทรงผมแกโอ้โหเตะเป้าอีกแล้วครับสามสามครั้งแล้วก็เอา ขอโทษขอโพยครับโอ้โหนี่หน้าตาแกเย่เลย มีไปจับอยู่นะนี่ไม่เป็นไรนะ ก็ยัง ถือว่าไม่จริงจังเท่าไรครับเพราะว่า ยังทดสอบอาวุธของคู่ต่อสู้อยู่ครับ หมดเตะพับหน้า เตะเจาะยางกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการประเมินเป็นการประลองนะครับอาวุธของคู่ต่อสู้ โอ้หมดยกที่สอง นี่ครับยกที่สองผ่านไปครับก็ นี่มาเช็คดูนะครับสภาพหน้าตา โอ้นี่นักชกจากกัมพูชาครับทนสีโหก็ยัง ถือว่าหน้าตายังสดชื่นกระปี้กระเป๋าอยู่นะ ก็เหลืออีกสามยกนะครับว่า นี่ครับ หนทางพิสูจน์มาครับการเวลาพิสูจน์คน อีกสามยกว่าใครนะครับจะบริหารจัดการเรื่องพละกำลังได้ดีกว่ากันนะครับ นี่ครับนี่น้องมาบอกแล้วว่ายกที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นครับนี่ พี่เลี้ยงลงอ่ะ ยกที่สามเริ่มขึ้นครับโอ้โหทน โอ้โหนี่ปีเข้าหาเนี่ยครับนี่เสียงระฆังยังไม่ดังครับโอ้โหนี่เดินเตะขวาใส่ แสงสักเงินครับนี่แสงสักเงินก็ว่าผมโอ้โหอีกแล้วอือ บางทีมันก็เป็นการไม่ได้เจตนานะครับแต่ว่าจังหวะที่จะเตะนี่มัน ยกขาเราก็คิดว่าพ้นแต่ว่ามันเดินมาโดนครับก็ ไม่มีใครเจตนาที่จะเตะเป้าแล้วครับ แต่ว่า ข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะ ก็ถือว่าไม่ได้เจ็บปวดอะไรแล้วครับแต่ว่ามันเป็นการผิดกติกาว่าอย่างนั้นไม่ได้ ยกที่สามครับอ๋ออาวุธเริ่มหนักครับ เริ่มมีเตะซ้ายนะแต่ว่า อาวุธที่หนักๆจะแจ้งก็ยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับโอ้เพราะว่าดูจากทนสีโหนี่ก็ ยังไม่เห็นเก็บปล่อยทีเด็ด นะฮะก็ ต้องรอดูกันยาวๆแล้วครับคู่นี้ น่าจะเป็นโอ้โห มวยประเภท นะครับเตะถอยเตะถอยแล้วครับอย่างเงี้ยครับเตะอาวุธเก็บอาวุธ แต่แสงศักดิ์เงินนี่บอกก่อนนะครับว่านี่หนักนะครับ แข้งซ้ายเตะซ้ายนะครับแล้วก็ศอกหมัดนี่ เป็นหนักทุกดอกนะครับนี่แสงศักดิ์เงิน นักชกจากสูงเนินนะครับนี่นครราชสีมาลูกหลานแม่ย่าโม โอ้นี่ถีบหน้าแสงศักดิ์เงินไปทีหนึ่งครับโอ้โห เริ่มยั่วโมโหแล้วครับตอนนี้อืม แสงศักดิ์เงิน เริ่มเดินเข้าหาแล้วครับนี่ปลายยกที่สาม ยั่วโมโหเพื่อให้ มวยไทยเดินครับนี่โอ้โหเดินเตะซ้ายสองครับนี่ต่อยซ้ายทีนึงครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห เตะซ้ายเบิ้ลไปสองทีครับแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับเต็มๆครับลูกนี้ ไหวหรือเปล่าครับกรรมการว่ายังครับไหวไหมครับ โอ้ โอ้โหนี่ลุกมาได้ยังไงครับโอ้โหนี่ทนสีโหครับอือ ถือว่านี่ชมภาพช้าก่อนครับอือ นี่ตามด้วยซ้ายครับเต็มเต็มปลายคางครับตรงนี้โอ้โห กรรมการนั้นสั่งชกครับโอ้โหไม่รีรอครับปรีเข้าหาครับนี่แสงสังเงินเตะสองแข้งไปลูกนี้ครับ โอ้โหนี่กรรมการนี่โบกมือครับว่าโอ้โหพอแล้วพอแล้วครับอือ ก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันครับอือ นัดที่แล้วก็ ต่อยเสกคิมซานนะครับหลับยกที่สองครับโอ้โหนัดนี้ก็ เตะนะครับทนสีโหนี่โอ้โหหลับยกที่สี่ โอ้โหก็ถือว่าเป็นนักชกที่ นะครับนักชกจากกัมพูชาไม่อยากจะเจอครับนี่แสงศักดิ์เงินเพราะว่า เป็นจอมน็อกเอาเลยว่าอย่างนั้นไป ก็นะครับไฟนี้ก็ นะครับชมเสร็จก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ คนทำอ้อยนะครับได้หาคลิปมันๆมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่ ชมภาพช้าครับเตะหนึ่งแข้งครับดีสองแข้งครับโอ้โหนี่ ถ้ากรรมการนี่จับคอไม่ทันโอ้โหนี่หัวฟาดพื้นแล้วครับ ยืนให้เตะนี้ก็โอ้โหสบายแข้งนะครับนี่เตะด้วยแข้งนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยโรงเรียนกัมพูชา แสงศักดิ์เงินนะครับก็สิทธิ์หอมไกลก็ ชนะน็อกไปครับขอบคุณมากครับ